ไปครับไป
มาเลยไว้ เห็นอยู่บ่แม่นหยังนี่ หึ ฮะ เห็นบ่แม่นหยังนี่ แม่นหยังนี่ เห็นบ่
โอ้ย ลูก จะไปครับไป
เห็นบ่แม่นหยังนี่
ครับหา
มาพี้ มาพี้ได้ไหม เปิดเบิ่งดูนี่ เปิดเบิ่งดูนี่
อยากว่า
เป็นจังได หึ ขึ้นไปนั่งให้เบิ่งแหน่ ขึ้นไปนั่งให้เบิ่งแหน่
ฮะ
ขึ้นไปนั่งให้เบิ่งแหน่ นั่งเป็นอยู่บ่ โอ้ ถอดเกิบพร้อม โอ้ยเนาะ นี่ โอ้ย นั่งท่าใดเนาะ โอ้ เบิ่งอะ
โอ้ แน่ๆๆๆ
เออ เออ เออ
แน่ๆๆๆ แน่ๆ
โอ้ โอ้ โอ้
แน่ๆ
เอาขาดีลงไปนี่
แน่ ลงบนนั่ง โอ้ โอ้
เออ เออ
ลงบนนั่งแล้ว
โอ้ โอ้ ถอดเกิบพร้อมหมดนี่ ว้า พี่โก้แท้บาดนี้ พี่โก้ปันหานแท้ แม่ บีบเบิ่งแน่นี่ กดเบิ่งนี่ กดนี่ กด กดแฮงๆ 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 นี่ กดแฮงๆ กดดันเข้าไป โอ้ย จะเป็นบายคอย กดดันเข้าไปนี่ ดันเข้าไปแฮงๆ ดันเข้าไปแฮง กดนี่แม่นี่ นี่ ดันเข้าไปนี่ นี่ โอ้ นี่ คุณยายมาเจิมรถให้เด้อครับพี่น้อง
มันสิพากูแล่นเด้อ
บ่แล่นดอก มันบ่ได้สตาร์ทรถ <laughs> โอ้ย เพิ่นตื่นเต้นพี่น้อง พุ่นน่ะ เพิ่นสั่น เป็นได้ได เป็นได้ได
พอ
อยากขับบ่
พอ พอ พอ
พอ พอ พอ
พอ
พอแล้วบ่ ครับ มาลงมาเถอะนะ
เอ้ย ขับรถ ขับรถ มันเจ็บ มันปวด
ถอดเกิบผู้ใดขึ้นรถ โอ้ย
พัก มาพัก ไปเป่าในตา ให้มัน 150 ตะวัน
เอารถมาให้คุณยายชมนะครับผม แม่มาเร็วๆ มาเร็ว
มา
มาเจิมรถให้ลูกชายหน่อยเร็ว
บ่ทางหน้ามา
แล้วพรุ่งนี้ก็จะเอาไปให้หลวงปู่ที่วัดเจิมให้นะครับ นี่ก็เป็นคุณแม่ของก้องวายุนะครับ มาขึ้นนั่ง ให้ชมแน่นี่
ขอไป ครับ
โอ้ย มันดี สาธุ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อลูกเด้อ พาไปพามาให้ตลอดปลอดภัยในการเดินทางไปหาเงินหาคำ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้ค้ำให้คูณ อยู่เย็นเป็นสุข พาหาเงินหาคำให้มีแต่โชคแต่ชัย แต่โชคแต่ลาภ
สาธุ
สาธุ
บีบแตรให้แหน่
บีบอยู่บ่
กดลงนี่
ใส่แตร
ดันเข้าไป
เอาคือบ่ดัง
ดันแฮง
ดันเรือบ่
เห็นมัน
ขอบคุณ ขอบคุณ
สาธุ ขอบคุณเด้อ
ค่ะ
รถพาหาเงินหาทอง ให้ร่ำรวยไปทางหน้าเด้อ
แล้ว